ตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบหก หนุ่มผมขาวนับสิบสองอาวุธ พูดพลังหยินดูดตบะทั้งร่างของตี้อูเหอ ได้คลองกระแสชะตาฉับพลัน ลักปลาโมดยิ่งเปี่ยมพลังมีชีวิตชีวา แขนเสื้อพลิ้วไหว ร่างลอยตีลังกากลับหลังกลางอากาศ ดูคล้ายค้างคาวแดงบินโฉบเข้าหาสามเคอชิงของเขาถีปิงที่หลบซ่อนอยู่ในที่ไกล สีเป่ยจือได้ยินเพียงเสียงโหยหวนน่าอนาถดังแว่วมา เห็นการต่อสู้ถึงชีวิตด้วยตาตนเอง ทันใดนั้นก็เห็นสีเฟื่องเหนียนงอนเงน ชิงเหนียวรีบเฉลบไปด้านหลัง ไม่ได้ประคอง เพียงยืนค้ำไว้ด้วยแผ่นหลัง ร่างของนางโน้มไปด้านหน้าเล็กน้อย ทำให้สีเฟื่องเหนียนไม่ถึงขั้นล้มกองลงกับพื้น แผ่นหลังยันกับหลังของชิงเหนียว สีเฟื่องเหนียนยกมือปาดเช็ดคราบโลหิตดำดังหมึกเต็มหน้า ไม่โคจรลมปานเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บ ต้าหวงถิงหมดสิ้นแล้ว ใช้เป็นกระสายยาฝังในร่างของตี้อูเหอ บัดนี้ว่างเปล่าสิ้นแล้ว คิดเอ่ยคำ แต่เห็นว่าสันวิเชียรในมือซ้ายร่วงตกพื้น ก่อนสลบ สีเฟื่องเหนียนไม่อาจเอ่ยเตือนชิงเหนียวให้ระวังพูดพลังหยิน ไม่ทราบผ่านไปนานเท่าใด สีเฟื่องเหนียนคล้ายหลับไม่หลับ คล้ายตื่นไม่ตื่น ระหว่างหมดสติ รู้สึกเพียงร่างอยู่กลางสระน้ำแห่งหนึ่ง ปลูกบัวเต็มสระ น่าจะได้ล้วนเป็นบัวแก่เหี่ยวเฉา เขานึกได้ว่าเข้าฤดูสารทแล้ว รู้เพียงว่าอยู่กลางสระ แต่ไม่แน่ชัดว่านั่งขัดสมาธิหรือยืนลอยเหนือน้ำ คล้ายวิญญาณคล้ายบัวเหี่ยวเฉาเต็มสระ เหลือเพียงความน่าพิรุมไม่มาก เขามองสระอย่างไร้จุดหมายไปเช่นนี้ ระหว่างนั้น เม็ดฝนขนาดเท่าเม็ดถั่วเหลืองตกลงมา ลมปลายฤดูสารทพัดต้องใบบัว แล้วทับถมด้วยหิมะดังขนห่านปลิวปลาย ใบบัวทั้งสระถูกทำลายสิ้น ในที่สุดก็ถึงปักจิงเจ๋อแห่งฤดูวสันต์ สีเฟื่องเหนียนถึงมองเห็นดอกบัวผลุดโผล่เชื่องช้าจากกลางสระอันหงอยเหงา มีเพียงปทุมทองม่วงดอกเล็กๆ แม้เป็นบัวตูมดอกจ้อย ยังผลิบานไม่เต็มที่ แต่สีเฟื่องเหนียนก็ยินดีจากใจจริง ประวัติถึงความเริงรื่นยินดี ยามเปลี่ยนยันไม่ท้อใหม่ในวัยเด็ก เพิ่งมาถึงเป่ยเหลียงในช่วงแรก กรมพระคลังและข้าราชบริพารในพระองค์ต่างเกี่ยงกันไปมา กระทั่งเบิกเงินไม่กี่หมื่นตำลึงพอเป็นพิธีก็ไม่ยอม สีเซียวจึงออกเงินตนเองสร้างจวนอ๋องที่ขัดต่อกฎระเบียบ เมื่อสร้างเสร็จแล้ว เนื้อหากลอนคู่ ล้วนให้หลี่อี้ซันเป็นคนกำหนด ค่อยให้สีเฟิ่งเหนียนลงพู่กัน สีเฟิ่งเหนียนมองบัวตูมไหวเอ็นเพราะแรงลมอย่างเหม่อลอย อย่างไรบัวก็ไม่ยอมบาน เขารอแล้วรอเล่า รอจนปวดหัวแทบแตก พลันลืมตาขวับ ไหลเลยเป็นสระบัว เห็นเพียงใบหน้าซูบเซียวของชิงเหนียว เห็นซื่อจือเตี้ยนเซี่ยตื่นขึ้น ดวงตาแห้งผากไร้ประกายของชิงเหนียว เปี่ยมชีวิตชีวาขึ้นมาทันที สีเฟิ่งเหนียนพบว่าตนเองนอนบนเตียงแข็ง ปูด้วยเบาะและผ้าห่มสองชั้น ได้ยินชิงเหนียวเอ่ยเสียงเบา เตี้ยนเซี่ย พวกเราผ่านจินฉานโจแล้ว แต่สีเปยจือกล่าวว่าไม่อาจมุ่งลงใต้โดยตรง จึงอ้อมเล็กน้อย ตอนนี้อยู่บนทะเลสาบเยียนเจีย รอยต่อระหว่างกูไส้โจและหลงเยาโจ สีเฟิ่งเหนียนถามว่า ข้าหลับไปกี่วัน ชิงเหนียวตอบเสียงเศร้า หกวันหกคืน เขาถอนหายใจยาวเฮือกหนึ่ง ปวดร้าวไปทั้งตัว ยังรู้สึกเจ็บปวดก็ยังดี เป็นนิมิตหมายอันดี เหมือนเคราะห์ดีในเคราะห์ร้าย ไม่ได้กลายเป็นคนพิการ สีเฟิ่งเหนียนลุกขึ้นนั่ง ชิงเหนียวช่วยสวมเสื้อผ้า เขามาถึงนอกห้องโดยสาร ยืนบนระเบียงเรือ จับค้ำบนราว ข้ารู้ดีว่าเจ้าคิดสิ่งใด กำลังโทษตนเองที่ทำให้ข้าต้องเจอกับตี้อูเหอหรือ อันที่จริงไม่ต้องคิดแบบนั้น ก็เหมือนบางคนไม่เคยเจ็บป่วยหรือไม่เคยเจอเคราะห์เล็กน้อย พอป่วยเข้าจริง ก็อาจยืนหยัดให้ผ่านไปได้ ไม่สู้พวกที่ป่วยตั้งแต่หัวปียันท้ายปี ยังอยู่ได้นานกว่า อีกอย่าง ก่อนข้าเข้าสู่เปยมัง ก็คิดหล่อเลี้ยงดาบ อยากลงมือกับเขตขั้นดัชนีอัศจรรย์ แต่สังหารเซี่ยหลิงจอมมารตกเขตขั้นผู้เดียวก็ยังไม่สาแก่ใจ ชิงเหนียวไม่เปล่งคำ สีเฟิ่งเหนียนรู้ดีว่าค่อนขอดตนเองเก่งกาจ แต่ปลอบผู้อื่นไม่ได้ความ จึงยิ้มเอ่ยว่า บอกข่าวดีแก่เจ้า ตอนนี้ข้าเป็นเขตขั้นดัชนีอัศจรรย์ปลอมแล้ว มือของชิงเหนียวที่คอยประคองสีเฟิ่งเหนียนอย่างระวัง ถึงกับสั่นระริกไปครู่หนึ่ง บรรลุเขตขั้นปลอม มักหมายความว่าไม่อาจตระหนักรู้อัศจรรย์ที่แท้จริงไปทั้งชีวิต ดัชนีอัศจรรย์ช้อนจันทร์ด้วยกระชอนไผ่ได้ แต่เขตขั้นชั้นปลอม ช้อนได้แต่เพียงความว่างเปล่า สีเฟิ่งเหนียนคร้านจะรายงานแต่เรื่องดี ไม่รายงานเรื่องไม่ดี จึงเอ่ยตามตรงว่า ตามหลักแล้ว ข้ามีต้าหวงถิงติดตัว ผนวกกับบุญคุณของหลวงจีนหลงสู้ ถึงบรรลุวัชระ เมื่อสูญเสียต้าหวงถิงก็เท่ากับสูญเสียวัชระ เขตขั้นยกระดับ มิสู้กล่าวว่าเขตขั้นลดลงจะถูกต้องแม่นยำกว่า ข้อเสียของเขตขั้นปลอมก็คือ ต่อไปยากบรรลุเขตขั้นแท้ แต่พวกเราน่ะต้องรู้จักพอ เขตขั้นปลอมแล้วอย่างไรเล่า ดีชั่วก็เป็นเขตขั้นดัชนีอัศจรรย์ปลอม ข้าคิดว่าลมวสันต์พัดมา ใช่ว่าจะไม่อาจเกิดไหม สี่เขตขั้นของชั้นหนึ่ง วัชระไม่สลายของพุทธ แสวงหาอมตะของเต๋า สอดคล้องกับฟ้าดินถึงขั้นเลียนแบบฟ้าดินของสำนักหลู่ จากนั้นก็คือเทพเซียนปัตตภีที่ต่างหนทางแต่เป้าหมายเดียวกัน สำหรับชาวยุทธทั่วไปแล้ว บรรลุไปทีละขั้น น้อยครั้งจะมีพวกตัวประหลาดหลุดพ้นเขตขั้น ไม่ว่าคราวนี้เขตขั้นจะลดหรือเพิ่ม ข้าก็นับว่าหาหนทางเจอแล้ว ต่อให้เป็นทางแยก ข้าก็อยากเดินรวดเดียวให้ถึงที่สุด อยากเห็นว่าทิวทัศน์ตรงปลายทางนั้นเป็นอย่างไร จะกล่าวไป สีเซียวเองก็เป็นชาวยุทธขั้นสองที่ไม่อาจออกหน้าออกตา ก่อนหน้านี้ข้ายังถกกับสีเปยจือ ไม่มีใครยอมใคร อันที่จริงในใจข้าคิดว่าเขากล่าวได้ไม่เลว อยู่ในตำแหน่งก็บริหารจัดการเรื่องในตำแหน่ง เป็นเป่ยเหลียงอ๋องต้องพึ่งการวางแผน เป็นชนชั้นบุ่มบ่ามมุทะลุ ไม่สามารถไปเด็ดหัวคนในวังสองแห่งก็ไม่ค่อยมีความหมายแล้ว สีเป่ยจือยืนอยู่ไม่ไกล ยิ้มขมขื่นเอ่ยว่า ไม่ขอปิดบัง บัดนี้กลับรู้สึกว่าท่านกล่าวได้อย่างถูกต้องกว่า มากทักษะฝีมือย่อมดีกว่า สีเฟื่องเหนียนถามว่า เส้นทางนี้คือที่ใด สีเป่ยจือตอบเสียงทุ้ม ทะเลสาบเยียนเจีย ผู้นำทัพเรือที่นี่เป็นศิษย์ของท่านปู่ข้า หากข้าเดินทางตามลำพังไปเป่ยเหลียงก็ต้องผ่านทางนี้ สีเฟื่องเหนียนยิ้มเอ่ยว่า ทัพเรือทะเลสาบเยียนเจีย ฮ่องเต้หญิงเป่ยหมั่งเตรียมการไว้เพื่อล่องใต้ในภายภาคหน้า เหนือใต้ประจันหน้า แต่ไรมาล้วนหนีไม่พ้นรักษาการแม่น้ำ รักษาการลำนำ รักษาการลุ่มน้ำ ล้วนต้องเกี่ยวข้องกับทัพเรือ สีเป่ยจือ ได้ฟังเรื่องสามรักษาการก็ตาสว่างวาบ น่าเสียดาย สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยอย่างไม่สบอารมณ์ ตอนนี้ไม่มีแรงวิพากษ์แผ่นดินกับเจ้า อีกอย่าง สามมาตรการนี้เป็นฝีมือของพี่รองข้า หากเจ้ามีความเห็น ถึงเป่ยเหลียงแล้วค่อยไปถกเถียงกับนาง สีเป่ยจือยิ้มเล็กน้อย ได้ฟังมาแต่แรกแล้วว่า ท่านหญิงรองเปลี่ยนแผนการกลยุทธ์ กาบกลอนก็เปี่ยมความองอาจห้าวหาญ ไม่อ่อนปวกเปียกอย่างสตรี ข้าน้อยเลื่อมใสอย่างยิ่ง สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยเย้าว่า ขอเตือนเจ้า หากได้พบพี่รองนิสัยประหลาดของข้าเข้าจริง พูดแบบนี้ให้น้อยหน่อย ระวังจะถูกกระบี่เชือด สีเปยจือรับคำเตือนด้วยความหวังดีนี้ มองไปทางผืนทะเลสาบ ถอนหายใจกล่าวว่า ท่านปู่ข้าเอาแต่คิดว่าในภายภาคหน้า ความสำคัญของเปยหมั่งอยู่ที่ใครจะกลายเป็นทั่วป่าผูซ่าคนต่อไป ระหว่างตงจัวและหงยิ่งเหยียน คราวนี้ ตี้อูเหอตายด้วยน้ำมือท่าน ช่วยคลี่คลายสถานการณ์ไฟเผาขนคิ้วให้ตงจัว พอการรบที่ปากน้ำเต้า ตงจัวเกิดปัญหากับตี้อู่เหอ ประมุขเขาถีปิงถึงกับประกาศว่า วันใดเขายังอยู่ ลูกเขยอย่างตงจัว อย่าได้คิดยื่นมือเข้ามาในเขาถีปิงและเทือกเขาโหลหลาน บัดนี้ ฮ่องเต้หญิงเพื่อทรงปลอบขวัญตงจัวที่สูญเสียทหารไปประมาณ หกพัน ผนวกกับมีพระประสงค์จะปลูกฝังวัยฉกรรจ์ที่พอสนับสนุนได้ในราชสำนักใต้ ข้าคาดว่าทหารม้า สองหมื่นหกพัน กว่านายของห้าฐานที่มั่นโหลหลานล้วนเข้าถุงย่ามของตงจัวทั้งหมด ตงจัวขาดแคลนทหารม้าเกาะหนักมาโดยตลอด ได้ครองทหารม้าเหล็กโหลหลานดังพยัคฆ์ติดปีก สีเฟิ่งเหนียนยิ้มเอ่ยว่า สีเปยจือ ตงจัวคิดจะงัดข้อกับเปยเหลียง เกรงว่าต้องอีกหลายปีกะมัง สีเปยจือถลึงตา คนไม่ตองการไกลทุกภัยย่อมกลายใกล้ สีเฟิ่งเหนียนยิ้มมุมปาก สั่งสอนได้ดี สีเปยจือหนึ่งกำปั้นชกสำลี อีกฝ่ายไม่รู้สึกรู้สา จึงอึดอัดสุดทานทน แค่นเสียงเฮ่อและหมุนตัวเข้าห้องโดยสารไปอ่านตำรา สีเฟิ่งเหนียนฟุบบุญลัว เห็นใบหน้าคล่ำคลึสีเหลืองทองกำลังเพ่งมองตรงมา เขายื่นมือไปดีดหน้าผากมัน ยิ้มเอ่ยว่า นับว่าเจ้ายังมีเมตตาธรรมบ้าง ไม่หมดประโยชน์และถีบหัวส่ง และไม่ได้คอยซ้ำเติม พูดพลังหยินที่เกาะผนังเรือฉีกปากยิ้ม สีหน้ามีชีวิตชีวาเหมือนมนุษย์นี้ ทำเอาสีเฟิ่งเหนียนสะดุ้งโหยง เขาถามว่า ในเมื่อเจ้าไม่ได้จากไป ก็แสดงว่าข้ายังพอเป็นอาหารเสริมที่ไม่เลว ยังมีศักยภาพให้ขุดค้นอีกอย่างนั้นหรือ เรื่องดีเรื่องดี จริงสิ เจ้าจะไปเป่ยเหลียงกับข้าหรือ ตันอิงพูดพลังหยินเขตขั้นดัชนีอัศจรรย์สมบูรณ์พร้อม พยักหน้าอย่างแข็งเกร็ง สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยด้วยรอยยิ้ม ข้าต่อสู้กับตี้อูเหอ นั่นเรียกว่าคนชั่วย่อมมีคนชั่วกว่าบทขยี้ แต่เราสองคนไม่เหมือนกัน ต่างตรงมาตรงไป ข้าบอกเจ้าไว้ก่อน ขอเพียงเจ้าคุ้มกันส่งข้ากลับเปยเหลียง เกราะหมังนั่นมอบให้เจ้า ต่อไปเจ้าถือเสียว่าจวนเปยเหลียงอ๋องเป็นรังใหม่ของเจ้า ว่าอย่างไร พูดพลังหยินที่ยังคงไม่เปล่งวาจา ทำท่าจะเปลี่ยนลักกสีติคันเป็นลักปลาโมด สีเฟื่องเหนียนใช้นิ้วกดไว้ ยิ้มพลางด่าว่า ไม่ต้องหมดแล้ว ทำคนหวาดกลัวกลางวันแสกๆ ข้ารู้คำตอบก็พอ พูดพลังหยินไหลลงไปใต้ท้องเรือ ชุดแดงค่อยเลือนหายไป สีเฟื่องเหนียนหมุนตัวพิงราว เห็นชิงเหนียวทำหน้าเศร้าเหมือนหึงหวงพูดพลังหยิน จึงแทบอยากกุมท้องหัวรอลัน แต่รู้ว่านางหน้าบาง จึงไม่เอ่ยเปิดโปง กลั้นยิ้มถามว่า กะโหลกของตี้อูเหอเก็บดีแล้วหรือ นางพยักหน้า เขาบิดขี้เกียจ การเดินทางมาเปยหมั่งคราวนี้ อนาถนั้นอนาถสักหน่อย มักถูกไล่ล่าสังหาร แต่ก็เก็บเกี่ยวค่อนข้างอุดมสมบูรณ์เหมือนกัน เรือรบลำนี้ มีลักษณะคล้ายเรือมังกรเหลืองของกองเรือยุทธการทะเลสาบชุนเซิน เล่นเอื่อยไปทางใต้สุดของทะเลสาบเหยียนเจีย สามวันต่อมา ยามรัตติกาล บุรุษหนุ่มผมขาวเกือบทั้งศีรษะยืนตรงหัวเรือ สีเปยจื่อทอดถอนใจอยู่ในที่ไกล ชิงเหนียวนั่งอยู่ภายในห้องโดยสาร ทวนบัดดลวางพาดบนโต๊ะ เตี้ยนเซี่ยเพิ่งพ้นวัยยี่สิบมาไม่เท่าไหร่ ก็ผมขาวราวหิมะแล้ว สีเฟิ่งเหนียนแม้ไม่ได้ส่องคันช่อง แต่ก็รู้ถึงความเปลี่ยนแปลงของตน เพียงแต่ สามวันมานี้สีหน้าเป็นปกติ จิตดั่งน้ำนิ่ง ผมดำกลายเป็นผมขาว คงเป็นผลข้างเคียงของการสูญเสียต้าหวงถิง และสังหารตี้อูเหอเทวาปลอม มองดูแล้วแปลกประหลาด แต่ถ้าเทียบกับบั่นทอนอายุไขหกปีก็ไม่เจ็บไม่คัน เขาเคยยิ้มพลางเอ่ยกับชิงเหนียวว่าคงดำกลับมาอีกครั้งได้ หากไม่กลับมาดำอีก ให้พอดีไม่ต้องกังวลว่า พอเป็นเป่ยเหลียงอ๋องแล้ว จะไร้หนวดเคราบนใบหน้าทำงานไปก็ไม่น่าเชื่อถือ ผมข้าล้วนขาวโพลนพอๆกับบรรพบุรุษเจ้าแล้ว ยังทำงานไม่น่าเชื่อถืออีกหรือ หากไม่ได้การเข้าจริง ขอย้อมผมด้วยยาย้อมผมชั้นดีก็เป็นเรื่องง่ายดายยิ่ง เขานิ่งเงียบ ทอดตามองเงาจันทร์บนผืนทะเลสาบ เชื่อว่าหลังจอดเรือแล้ว คงไม่เกิดขึ้นลมอันใดมากนัก เลี้ยวเข้าหลีกู่เม่าหลง ทางใต้ของหลงเยาโจ เร่งรุดเดินทางก่อนฤดูหนาว คงกลับถึงจวนเป่ยเหลียงอ๋อง สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยเสียงเบา เกราะทมิฬเหมยเขียวม้าไม้ไผ่ วสันนาทีอุสาอมฤตดอกท้อ คิ้วโกงหงชาติหวงถง มดแดงได้ท้องไทเออ เหมือนแม่ทัพตรวจแถวทหาร กระบี่เหินสิบสองเล่ม คันกระบี่ล้วนสมปรารถนา ต่างทะยานออกจากปลายแขนเสื้อมาหยุดกลางอากาศ หากเติ้งไทเออได้เห็นภาพฉากนี้ เกรงว่า คงสะท้านต่อความเร็วในการหล่อเลี้ยงกระบี่ของสีเฟิ่งเหนียน